ช่วงนี้สนับสนุนโดยจักรยาน LA อิสระอย่างใจคิดใช้ชีวิตอย่างใจคุณ จักรยาน LA เป็นอย่างที่คุณเลือก
ที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตครับคุณศรีนาและคุณนารีรัตน์ตอนนี้ไปลุ้นครับว่าจะทำแจ็คพอตเราแตกได้หรือเปล่านะครับสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดยจักรยาน LA อิสระอย่างใจคิดใช้ชีวิตอย่างใจคุณ จักรยาน LA เป็นอย่างที่คุณเลือกไปที่เวทีเลยครับ
ครับแล้วกลับเข้าสู่รอบแจ็คพอตของรัชชัดนิวส์นะครับทั้งสองท่านขอให้โชคดีครับ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงจำศัพท์นะคะก็คือถ้าหากว่าจำได้ศัพท์ก็จะมาตอบใน10ข้อที่เราจะถามต่อไปนี้เนี่ยได้สบายมากเป็นข่าวดังที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
นะครับ
ข่าวที่เรายกมาถามวันนี้ก็เรียกว่าไม่ยากจนเกินไปนะคะ
ไม่ยากจนเกินไปนะครับถ้าตอบถูก1ข้อรับไป 10,000 บาทก่อนเลยนะครับถ้าตอบถูกทั้งหมด10ข้อนะครับเราจะคูณ3ให้รับกลับบ้านไป 300,000 บาทเลยนะครับจากรายการรัชชัดนิวส์ของเราพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัว หันมาได้แล้วครับ ภาพข่าวในอดีตคือภาพนี้ครับ เรามีทั้งหมด10คำถามที่จะถามนะครับถ้าเกิดว่าตอบถูกทั้ง10คำถามรับไป 300,000 บาทเลยคำถามที่1ครับ ถามว่า ภาพเหตุการณ์ที่เห็นนี้คือภาพเหตุการณ์ใดครับ
อุทกภัย
อุทกภัยนั้น ผิดครับไม่ใช่นะครับเป็นภาพมหันตภัยท่อนซุงถล่มครับ คำถามที่2ครับ
ค่ะดูจากในภาพนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภาคใด
ภาคใต้วะ
10 วินาทีนะครับ5ครับ
ตอบภ
มหันตภัยท่อนซุงถล่มเนี่ยค่ะ
าคใต้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ รับไปก่อนครับ1ข้อ 10,000 บาทนะครับต่อไปครับคำถามที่3ถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพิปูน อยากทราบว่าจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ปะ สุราษฎร์กับ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
ผิดครับไม่ใช่ อำเภอพิปูนนี้อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ยากมาก
ข้อที่ 4นะคะถามว่า สาเหตุของเหตุการณ์ท่อนซุงถล่มนี้เกิดจากอะไร
พายุว่ะ พายุเข้า
ของเหตุการณ์ท่อนซุงถล่มนี้
สาเหตุ
เกิดจากอะไร
อะไรตอบอะไรถูกพายุค่ะ
พายุถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูกค่ะ เหตุที่ทำให้เกิดมหันตภัยคือการทำลายป่าค่ะ
แต่มา
ข้อที่5ครับเราบอกแล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น10 กว่าปีก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีใดครับ
เป็น 12เท่าไหร่ 2538ค่ะ เอ้ยไม่ใช่2537
2537 นะครับ ผิดครับไม่
เก่ากว่านั้นอีกหน่อยค่ะ
นิดเดียวเองครับ
2536
2531 ครับ
โห
ถ้าผมฟังผิดนี่ได้ไปเลยนะเนี่ย
ข้อต่อไปนะคะถามว่า ฝนตกหนักกระหน่ำภาคใต้ในครั้งนั้นนานติดต่อกันกี่วันคะ
วันวะ 7 วัน
7 วันค่ะ
ไม่ถึง 7 วันค่ะแค่3
นะครับ
วัน 3 คืนค่ะ
ผิดนะครับไม่ใช่ อย่าให้ได้น้อยกว่าพวกที่ตกรอบไปก่อนนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับเตรียมตัวให้ดีครับ
โอ้
ข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คำถามที่7ครับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นรัฐบาลมีการสั่งปิดป่าภาคใต้12จังหวัด ยกเว้นอยู่2จังหวัด คิดว่าเป็นจังหวัดอะไร2จังหวัดนี้ครับเอาแค่1ใน2จังหวัดนี้จังหวัดเนี้ยไม่มีดินแดนติดต่อใครด้วย
ประจวบ
หมดเวลาครับตอบว่า
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์นะครับผิดครับประจวบไม่ใช่ จังหวัดภูเก็ตและก็ปัตตานีครับ2จังหวัดนี้นะครับ
คำถามข้อที่8ค่ะถามว่า ความสูญเสียครั้งนั้นครอบคลุมพื้นที่กี่จังหวัดทางภาคใต้
มากกว่า10ครับ
เมื่อกี้มีกี่จังหวัดนะ
ไม่เกิน15ครับ
12
น้อยไปครับผิดครับไม่ใช่นะฮะ
จริงๆแล้วเกิดความสูญเสียขึ้นถึง14จังหวัดค่ะเป็นเหตุการณ์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
14เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะครับในประเทศไทยนะครับมาถึงคำถามที่9ครับเราจะถามว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในสมัยของนายกรัฐมนตรีท่านใด
นายกรัฐมนตรี
อ่ะตอบไปเลย
10 วินาทีครับเหลือ3 วินาทีครับ
ตอบไปเลย
ชวน
ชวนหลีกภัย
ใช่ปะชวนค่ะ
พระท่านนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยนะครับ ผิดครับไม่ใช่ ช่วงของพลเอกชาติชายชุนหวันครับ10 กว่าปีก่อนแล้วนะฮะ 2531 นะครับ
16 ปีที่แล้วนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ในภาพนะคะ เห็นลางๆวัดที่เห็นในภาพนั้นถามว่า คือวัดใด
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยค่ะ
พอคุณเอ้ย
โหวัดอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมคะทางด้านขวาเนี่ยเราก็เห็นวัดนะคะ
ชื่อวัดห้วยอะไรสักอย่างเนี่ยครับห้วยอะไรฮะ
ห้วยขาแข้ง ห้วย
ครับ วัดห้วยขาแข้งนั้น ผิดครับไม่ใช่
วัดห้วยโกค่ะ
วัดห้วยโกครับ
อยู่อำเภอพิบูลนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะครับถึงแม้ว่าจะตอบแทบจะไม่ถูกเลยก็ยังถูกไป1ข้อนะครับวันนี้รับกลับบ้านไป 10,000 บาทครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ หวังว่าคงจะได้ความรู้ไปนะครับ กับมหันตภัยที่เกิดขึ้นในภาคใต้ครั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มีกระทบถึง 14 จังหวัดด้วยกันนะครับ
แล้วเราก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะในครั้งนั้นเกิดความเสียหายไปมากมายถึง 14 จังหวัดทีเดียวนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปูแล้วคุณหน้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาร่วมสนุกกับรายการรัชชัดนิวส์ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้นะครับเราก็จะทิ้งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตประจำวันครับอินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกวันนี้สวัสดีครับ
น้ำท่วมภาคใต้ เมื่อปี 2531 มหาภัยพิบัติ ที่ทำลายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน กับฝนที่เทกระหน่ำอย่างไม่ปราณี ฆ่าชีวิตผู้คนและทรัพย์สิน เหตุเพราะการตัดไม้ทำลายป่า น้ำตา จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นถึงความสำคัญของ